ต้องรีบเร็วๆเข้า เอาละนั่งแล้วตะกี้ยืนอยู่เริ่มนั่งแล้วเป็นคนเป็นคนแล้วคนตะวายแล้ว <laughs> เอาเหลือนะหมดคนแรกได้ตุ๊กตาโคลี่ไอ้อย่าไปห้องเหรอ ตุ๊กตามาโคลี่ใช่ไหมเนี่ย อาจจะไม่ต้องรีบเร็วๆเข้าไม่ต้องรีบเร็วๆเข้ากูแกนก็แกนเข้ากูเจ้าเนี่ยข้ามแล้วข้ามแล้วอ่อนมัน <laughs> เป็นเกมที่ชอบนะครับเพราะว่าละอ่อนมันทุกทรมาน <laughs> ข้ามละอ่อนเป็นว่าข้ามละอ่อน <laughs> เดี๋ยวถ้าหมดกิจกรรมนี้ต่อนะครับเดี๋ยวแห่งเป็นเพราะว่าอนาคตเขา อาอาจจะเป็นเดือนหน้าหรือว่าประมาณมีนานะครับจะมีกิจกรรมของคนเฒ่านะครับเนาะ โอ้โห คนแรกหมดหรือยังหมดหรือยังอาปากกับขนมหมดโอ้โหเก่งมากเลย เออเก็บไปเลยครับน้องๆที่ผิดหวังเขาเอาขนมไปก่อนนอน้องๆได้ชนะนี่ขึ้นมาเอาของรางวัลนะครับ เออเออเออก็ขอเชิญผู้ใหญ่คมชาหอมบรรดาศักดิ์มามอบอ่าเฮือละอ่อนครับครับ <laughs> อ่า อันนี้เกมแข่งรางวัลกินวิบากหรือว่ากินตุ๊กกินยากนะครับ กินที่ว่าค่ำละอ่อนปอแล้วลูกปอแล้วปอแล้วเอาขนมให้ลูกปอแล้วที่เหลือไม่ต้องกินนะเอ็นดูให้ฮะ อ่านี่ครับผู้ละชนะนะครับผม นี่เกมแข่งวิบากนะครับ เป็นเกมที่เราค่อนข้างจะทรมานเด็กเด็กกินไปจบไปขอบคุณผู้ใหญ่ครับ อ่าต่อไปการแสดงตัวแสดงอะไรเอ่ย มีแสดงอะไรขึ้นแล้วเนี่ย <laughs> โอเคโอเค อ่าขอสมัครนักร้องหญิงห้าคนนักร้องชายห้าคนนะผมนักร้องหญิงห้าท่าน นักเรียนชายห้าท่านนะครับมีไหมครับสมัครใจสนใจร้องเพลงไหมครับ สมัครร้องเพลงนะครับผู้หญิงห้าคนผู้ชายห้าคนนะครับเด็กๆนะครับ มีไหมเอ่ยลูก เราต้องมีการแสดงออกหลกอยู่บ้านเนี่ยเต้นให้เต้นครับอยู่นี่เขาต้องเต้นอย่างเต้นอย่างนั้นลูก
ครับผมมีข่าวดีจะบอก
บอกมาเลยครับว่าผมคือผมใช่ไหมครับขอบคุณครับ
น้ำประปารู้ตั้งแต่ตีสี่ละ
น้ำประปารู้
ประปาประคารู้ครับตั้งแต่ตีสี่ละ
แล้วก็ หมายถึงว่า
ตอนนี้คือน้ำเขาใกล้จะหมดแล้วเด้อ
แต่อย่างทุกคนนี่ก็คืออั้นไว้นะครับอั้นไว้นะครับอั้นไว้เด็ดขาดอั้นไว้ยุ่งไว้
ต้องประหยัด อันไม่เด้อพี่น้องเขาน้ำก็
เราเอาข้าวกินน้ำด้วยนะเด้อน้ำนี่ห่อไว้ไปกินที่บ้านเรา
โทรหาตะกี้บอกตั้งแต่ตีสี่ละ
โอ้
โอ้
ย เดี๋ยว
เกาะคานาแก้วไปหมดเลย
เนี่ยต่อไปนะครับมีใครจะมีการแสดงน้องครับรับสมัครนักร้องชายห้าคนนักร้องหญิงห้าท่านนะครับ มีไหมเอ่ย
นักร้องนักร้อง
นักร้อง บนเอาเอาเขาจะรางวัลกันหมอ เอาจะรางวัลเขาเอากองกองรางวัลมาครับเอากองรางวัลมากันครับ
ต่อไปเตรียมอยู่ลูกโป่งไหม
เออเยี่ยมอาเกมอย่าลูกโป่งครับน้องๆมาเกมอย่าลูกโป่งมาเร็ว
พี่น้อง สิบคนสิบคน
เกมอย่าลูกโป่งกี่คนก็จะเอามาเตอร์ มาเลยลูกโป่ง
ลูกโป่งอยู่ลูกโป่งอยู่ไหนลูกโป่งอยู่ไหน
ลูกโป่งเนี่ยเอาพอเอา
ลูกโป่งติดอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าเลยอยู่ข้างหน้าเลยอยู่ข้างหน้านี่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 
อ่าเร็วเออ เยี่ยมอย่าตัวครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เขาจะมาช่วยลูกโป่งนะครับสักครู่สักครู่
เอานี้ก่อนเอานี้ก่อน
ตัวไหนตัวไหนหนึ่ง มีอีกไหมมีอีกไหม
เอาเกมอย่าลูกโป่ง
เหยียบลูกโป่ง
เออ
เหยียบตรงไหนดวงสีท่าแค่ขนาดนี้
หน้าหันกันได้เขาขยับเก้าอี้สักหน่อยบอกครับคนหัวเยอะ
เอาตรงนี้ครับขอขอพื้นที่ตรงนี้ตรงนี้หน่อยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ่าขอพื้นที่ข้างๆนะครับ
เอาไปตรงนี้นะเอาตรงนี้ไหมหรือข้างหน้า
ได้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  แต่หน้าก็ได้ครับขยับเดียวนี่ก็ได้ อ่าขยับลูกเอาลูกโป่งลูกโป่ง
อ่าอ่าอ่า ระหว่างระหว่างเราการเต็มพื้นที่จากลูกโป่งครับแถวหน้าครับแถวหน้าให้เก้าให้ไปอยู่เต็นท์ฝั่งนู้นครับฝั่งในนู้นครับถอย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 เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของท่านนะครับ ไปรุ่นไปรุ่นขาแรงกำลังจะมาครับ ไปรุ่นขาแรงกำลังจะมาถอยหน่อยถอยหน่อย เอามานั่งๆเลนเดอร์ เอาคนละกี่แกนคนละแกนครับ
คนละแกนครับคนละแกนใส่ขาไว้ครับใส่ขาไว้ครับคนละแกนไว้ครับลูกโป่งเนาะ
ไอ้ดวง
ฮะ
ถ้าลูกโป่งไว้หลังได้ครับ
ไว้หลังมาได้ครับมันจะโดนถีบครับ
มันจะเจ็บ
คนอื่นจะโดนถีบครับ
มันจะย่ำหลังเจ็บไป
เอาจักรยานคันเล็กนี่มาครับเอาจักรยานคันเล็กนี่
เออจักรยานจักรยาน
จักรยานคันเล็กนี่เลย
จักรยานทรงตัว
อันนี้ไอ้จักรยาน
เนื้อขา
เอาจักรยานสี่ขาเนาะ
แอนดริว
เอาจักรยานนี่มาเลยครับเอาจักรยานนี่มาเลย
ทำไม
ก็ได้หรอ
อ๋อแอนดริวเตรียมมาเลยเตรียมมาเลย แอนดริวใช่ไหม
อ่าแอนดิวแหละน้องแอนดิวน้องแอนดิว อ๋ออุกิจพระกาน้องอุกิจเอายิบ
มือขึ้น
เอายิบกองเอากองมากำครับเอากองมากำครับ
แล้ว
อ่ามา อ่ะอุกิจแหละนะอุกิจขึ้นมาเลย
ไหนมอบให้ใครมอบให้ใคร
จับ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 
อ๋อจับอ๋อ
จับเออมามาขึ้นมาเดี๋ยวจับ
อ๋อ อ๋อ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 
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเออ ลืมลืมลืมมา
มามา
อันนี้เขาแจกทีมน้อยกันเนาะ จักรยานน้อย โอเค ได้เบอร์ ศูนย์แปดแปดครับศูนย์แปดแปดอยู่ไหม
ศูนย์แปดแปดศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปดจักรยานนะครับศูนย์แปดแปดเอามามีไหมเอ่ย
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดครั้งที่หนึ่ง
ศูนย์แปดแปดครั้งที่สอง ฮันวิ่งมาฮันบัจใจแหละ ศูนย์แปดแปดครั้งที่
สา
สาม
มผ่าน
ผ่านครับผม อ่าเบอร์ใหม่เบอร์ใหม่เอาใหม่เอาใหม่จับใหม่กระโหลกกระโหลกกระโหลกใหม่
จับไม้จับไม้ ต่อไป
จักรยานโอ้ ศูนย์หนึ่งเก้าครับผมศูนย์หนึ่งเก้าครับ ศูนย์หนึ่งเก้าอยู่ไหมเอ่ยเออกำลังจะเล่นเกม
จักรยาน
มาเลยจักรยาน ปั่นได้ตอนนี้
สนับสนุนโดย
อ่าคุณบาน
นาง
บานละวง
บานวงและว่าที่ร้อยตรีอดินันท์ท่าแก้วครับ นางสาวอลิสาภาสิทธิ์พร้อมครอบครัวครับผมให้การสนับสนุนขอบคุณมากมากครับ
ครับผม
มองกล้องหน่อย อ้าว
อ่าเกมพร้อมเกมพร้อมเนาะเกมพร้อมอ่าเล่นเกมเลยเด็กๆอ่าตั้งวงไว้ลูก
อ่าต่อไป เปิดเพลงนะ
ตั้งวงไว้ก่อนเด็กๆตั้งวงไว้อ่า อาการเล่นเกมเหยียบโป่งนี่แบบที่มีอย่างหน้าเนี่ยฮือคนอื่นแต่คนตัวเก่ารอดต้าจบ เนาะเริ่มหรือยังพร้อมหรือยังลูกพร้อมกันหรือยัง ห้าม
เอาเพลงพร้อม
ต่อไปยังไปยังเอาไหมเอาไหม
เมื่อกี้นอกนอกกติกาเอานอกกติกาเอาใส่ใหม่เอาใส่ใหม่เมื่อกี้ไม่ยังไม่ได้เริ่ม ยังไม่เริ่มยังไม่เริ่ม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้น้องไม่ได้ตั้งใจ
อ่าถือไว้นะครับเราต้องดูแลของตัวเองไว้เนาะ
อ้าว ดูแลตัวเองไว้นะคะเดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวเขาเปิดเพลงแล้วก็ย่ำเต็มที่เลยแต่ถ้าให้จบต้องหยุดนะครับ
อืม
โอเคนะ
แล้วก็ห้าม อ่าห้ามเหยียบเท้าเพื่อนเนอะดูต้องดูกันด้วยนะครับเวลา
พร้อม
พร้อมหรือยัง
พร้อมยัง
เริ่มเลย
สาม สองหนึ่งไป
โอ้เหยียบเลย เอาเหยียบเข้าไปโอ้โอ้แพ้ออกแพ้ออกมาขนมลูกมาขนมกันแพ้แพ้เอาขนมกัน แพ้แล้วขนมเลยหน้าที่คุณครูคุณครูแจกขนมครับคุณครูแจกขนมน้องครับพี่พี่แพ้แล้วพี่แพ้แล้วพี่แพ้แล้ว แพ้แล้วแล้วขนมนะครับผม โอ้โอ้
ระวังโดนกัดนะลูก
มาใกล้ๆกันหน่อยน้องอีมาแล้วอ่ะมันเข้ามา
เอาเร็ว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  ไอ้ไอ้ไอ้มันยอมไอ้มันยอมไอ้ เร็ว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  อีกสี่คนสี่คนสี่คน
เร็วเร็วเร็วสี่คนเร็ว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 พอหน้ากัน
ให้ไวให้ไว
เร็วเร็วเร็วห้ามห้ามห้ามวิ่งไก่ห้ามวิ่งไก่ เร็ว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  ไม่ต้องรีบเร็วเร็วเข้า
เออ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 
ตุ๊กตาปลาวานจะเป็นของใครนะครับตุ๊กตาปลาวาน
เออเออ เร็วหน่อยเร็วหน่อย
เหลือสี่คนนะครับ กินยากสูงเนาะสี่คนเนี่ย
โอ้
อันนี้รุดรุดรุดใส่ไหมรุดใส่ไหมรุดใส่ไหมลงรุดใส่ไหมอันที่เหลือเยียบต่อเยียบต่อ
ยเยอะนะ เอาเย็บต่อเย็บต่อเย็บต่อเหลือเย็บต่อแล้ว
อ่ะรุดใส่ไหมรุดใส่ไหมใส่ไหม
เอาคู่มีแล้วคู่
อะไร อันนี้พ่อใจนี่วางแผนไหมเขาลงไม่ยิงนะสูงเนาะ เขาหมายอย่างไรเดี๋ยวเขาลงไม่ยิงก่อนเขาไม่ยิงไปแล้วเขาได้เปรียบ
มันแต่ละมัน ยังไม่มีผู้ชนะเลยเนี่ย
เร็ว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 
ไปหนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาที
เร็ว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 อ่ะลุดลุด
หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีหนึ่งนาที หนึ่งนาที
อ่ะ เอากินสี่คนเอาต่อสี่คนมามามา
แจกหมดเลยแจกหมดเลย มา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 แจกหมดเลยแจกหมดเลย
เอาตุ๊กตามา
โอ้เหนียวแน่นมากมาเลยลงมาเลยมาเลยมาเลยขึ้นมาข้างบนขึ้นมาข้างบน มาสี่ชิ้นสี่ชิ้นสี่คนขึ้นมาเลยครับขึ้นมาข้างบนเลย ต่อไป ขอเชิญ อ๋อ ใครมาแจกดี หัวหน้าโต๊ะครับหัวหน้า หัวหน้าแจกนะครับมาแจกให้เด็กๆนะครับรบกวนหัวหน้าหน่อย ไปแล้วอ่ะนะอ่าต่อไปไม่มีใครก็เอาเอามูด้วยกันนะเอา สี่คนสี่คนสมัคร คนเก่งเหยียบลูกโป่งไม่แตกนะครับสี่คนดูกล้องมองกล้องด้วยครับ เอาไปเลยเด็กๆเขาทำอะไร ทำอะไร อ๋อ อ่าได้แล้วรางวัลแล้วลงไปเลยลงไปได้เลยถอดลูกโป่งเลย เก็บลูกโป่งเลยนะครับเก็บลูกโป่งมาเลย
อ่าตอนนี้การแสดงละออนจะร้องเพลงเจ้าครับอีกอ่ะจะขึ้นจะจะร้องเพลงเจ้าครับคุณท็อป พี่ท็อปในกี้เด็กๆจะร้องเพลงจ้ะ
ไหนไหนไหนใครใครจะร้องเพลง ลงทะเบียนหรือยังลงทะเบียนหรือยัง
มีหรือยัง
เนี่ยมีแดนเซอร์รอ มีแดนเซอร์มารอแล้วนะครับเย
อ่า
้
นักร้องนักร้องสมัยนักร้อง
ไอ้ไอ้เอาไปทำไมเนี่ยขอหรือยังเนี่ย
แดนเซอร์พร้อมละแดนเซอร์พร้อมรอนักร้องอย่างเดียว รอนักร้อง
ขอนักร้องก่อนนะร้องขอนักร้องหนึ่งคนหนึ่งคนนักร้อง
นี่คือนักร้องใครจะร้องเพลงนี้ก็ได้มามามาขึ้นมาขึ้นมาเพลง
นักร้องใครร้องอะไร เพลงอะไร
เพลงอะไรลูกเพลงอะไร ไม่ต้องรีบเร็วๆเข้า เพลงอะไรลูก
ใบ ใบอย่าง ใบเออใบอย่าไปกินข้าวก็ดึงแจกฟรีหมดละนี่ ใบสีชมพูอยู่นี่ ไปเลยไปเลย
ถ้าจะเบากันถ้าเวเออลมร้ายลืมแตะหน้าฉัน
อยู่ในอันนี้ปุ่นในอันเนี้ยจะแม่นในอันนี้ปุ่น ในกระเป๋า ในกระเป๋าของน้องอ่ะ มาใช่
เออฮูละเฉลยละหน้าหน้าทอง เขาแบบงมยัดเมินเนาะ จะเป่าคาถาติ๊กติ๊กกันนะไอ้วะเป่าคาถาใส่หัวคนนั้น
โอ้ใช่มอน้อตบส้มเนาะ ต้องเอาสีชมพูเอาสีชมพูนะ อันนี้มันเล่นแล้วกะอันเนี้ยเอาอันเนี้ยกะ เอาของเป็นจับฉลากอะ มันมามีอะมันไปไหนแบบนี้ แบบเล่นอะ